สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องแก้วเก้าพยากรณ์นะคะ Kaewkao1624 ในช่อง YouTube เนาะวันนี้นะคะเราจะมาทำดวง รายเดือนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมของ ชาวธาตุน้ำนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยชาวราศี มีน ชาวราศีกรกฎ แล้วก็ ชาวราศีพิจิกนะคะ ก็เป็นดวงโดยรวมเนาะเป็นดวงแบบ ดูกันเยอะๆนะคะ ดังนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ก่อนอื่นก็ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ ที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องเนาะกดไลค์กดแชร์คลิปให้นะคะ ก็กดติดตามไว้ละกันเนาะเผื่อว่า อยากที่จะ ได้ฟังคำทำนายนะคะ การอ่านไพ่แบบสไตล์ที่แก้วอ่านเนาะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทีนี้ เราจะมาดูกันซิว่าในเดือนพฤษภาคมนะคะ ชาวธาตุน้ำจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ หรือว่า มีสิ่งใดที่ควรรู้สิ่งใดที่ควรระมัดระวังนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ ขอดูพลังงานหน่อยนะคะ Four of Wands Nine of Wands นะคะ Five of Swords The Tower Ace of Cups The Magician The Chariot ค่ะ Three of Pentacles Three of Cups แล้วก็ Temperance นะคะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ชาวธาตุน้ำเนาะเหมือนกับว่าคุณจะได้จบบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณอาจจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันมาก่อนหน้านี้นะคะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการสร้างฐานะความมั่นคงของชีวิตของคุณเองนะ สิ่งที่คุณพยายาม ต่อสู้ฟันฝ่านะคะ หรือว่าแบบ ใช้ความขยันหมั่นเพียรนะคะ เหมือนจะได้ผลตอบแทนอย่างที่คุณพึงพอใจนะคะ แล้วก็คือมันจะไปได้สวยอะค่ะ ไปได้สวย ในแบบที่แบบตัวคุณเองแบบพอใจมากๆนะคะ เป็นหนึ่งถ้วย แล้วก็เป็นการ ได้จบ ความยุ่งยากลำบากใจการหมดปัญหาและอุปสรรคในการใช้ชีวิตของคุณด้วยเนาะและได้มีการต่อยอดได้เริ่มต้นใหม่นะคะในบางสิ่งบางอย่างใครที่กำลังมี plan มีโปรเจกต์นะคะที่ใช้เกี่ยวกับการ create การสร้างสรรค์หรือว่าการเข้าไปเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างการฝึกอบรมการ take course อะไรประมาณนี้ค่ะก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะในเดือนพฤษภาคมเนาะคุณจะได้โชว์ศักยภาพของตัวคุณเองแสดงความสามารถที่มีอยู่ในตัวของคุณนะคะได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ได้รู้ว่าตัวคุณนั้นมีศักยภาพแค่ไหนนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะแก้วมองเห็นการเดินทางเนาะการเดินทางที่ประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของการต่อยอดในที่ทำงานหรือว่าการพบปะผู้คนเจรจาติดต่อสื่อสารอย่างเงี้ยค่ะจะได้ผลตอบรับที่ดีมากเลยนะคะในเดือนนี้ สิ่งค้างคานะคะที่อาจจะติดพันมาตั้งแต่เดือนที่แล้วเนาะ เดือนนี้มันจะคลี่คลายในทางที่ดีนะคะทำให้แบบ ใจของคุณมันนิ่งกว่าเดิมมากขึ้นนะคะแล้วก็พอจิตใจเริ่มสงบแล้วก็จะได้เห็นแบบทางออกของปัญหาแล้วก็จะสามารถคลี่คลายเรื่องราว ต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะในเดือนนี้ทีนี้เรามาดูกันทีละเรื่องนะคะการงานการเงินความรักความสัมพันธ์เนาะ การงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะการงานอ่ะก่อนอื่น คือไพ่ขึ้นมาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องงานเนาะการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องงานทีนี้เรามาดูกัน แบบ เชิงลึกซิว่าเป็นอย่างไรนะคะ The Star Five of Wands ว้าว Nine of Pentacles นะคะ เก้าดาบมานะคะ The Empress โอเคนะคะในเรื่องงานนะอย่างที่บอกไปค่ะคุณจะมีเสน่ห์แล้วก็มีแรงดึงดูดมากเลยนะคะในเรื่องของการพบปะผู้คนเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสารการประสานงานหรือว่าการเดินทาง ไปติดต่อ เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะแต่ว่า ด้วยความที่มันเด่นเกินไปอะค่ะไม่ใช่เด่นเกินไปแบบนั้นคือด้วยความที่คุณค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็ทำอะไรที่แบบมันไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคหรือว่ามัน เขาเรียกอะไรอะคะมันโฟลว์ไปได้ด้วยดีจนอาจจะทำให้มีคนหมั่นไส้บ้างนะคะก็อาจจะมีแบบ คน พูดจาไม่ดีกับคุณหรือว่าทำกริยาท่าทางที่ทำให้คุณไม่สบายใจคืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเพราะว่าเป็นเหมือนกับว่าอาจจะมีคนแอบอิจฉาคุณนิดนึงนะคะหรือในกรณีที่คนไม่มีเพื่อนร่วมงานนะคะคู่แข่งคู่ค้า ทางธุรกิจของคุณนะคะก็อาจจะแอบหมั่นไส้คุณนะคะว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างโดดเด่นเนาะ เดือนนี้นะคะการงานของคุณจะนำพามาซึ่งความมั่นคงนะคะแล้วก็สามารถต่อยอดไปได้นะแต่ให้ระวังนะคะในเรื่องของการกังวลใจมากเกินไปนะคะบางสิ่งบางอย่างที่แบบอาจจะมีปัญหาเข้ามานะคะโดยเฉพาะในเรื่องของผู้คนนะคุณอย่าไปโฟกัสเรื่องพวกนั้นนะคะปล่อยผ่านไปก่อนนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้มีอิทธิพลอะไรกับหน้าที่การงานของคุณหรือว่าชีวิตของคุณนะคะ ดังนั้นอย่าคิดมากนะคือถ้าเจอเรื่องอะไรก็พยายามนิ่งๆไว้ก่อนเนาะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินนะคะการเงินเป็นอย่างไร Page of Cups Eye of Swords การเงินในเดือนนี้นะคะเหมือนกับว่าคุณจะมีโชคลาภนะมีโชคลาภหรือว่าได้รับโอกาสดีๆนะคะจากสิ่งที่คุณทำมาเป็นประจำคือผลตอบแทนในเรื่องของการเงินของคุณอาจจะมาจาก งานประจำที่คุณทำอยู่แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ได้เพิ่มเติมมานะคะเป็นเรื่องของโอกาสหรือว่าเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะเดือนนี้จะมีโชคลาภในเรื่องนี้ด้วยเนาะหรือในอีกกรณีนึงนะคะคุณอาจจะมีโชคทางการเงินจากคนรักของคุณนะคะคนรักของคุณจะนำโชคมาให้นะคะหรือว่านำเอาสิ่งดีๆโอกาสดีๆมามอบให้คุณนะคะแต่ว่าให้ระวังนะคะในเดือนนี้ถ้ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบ เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกดีบางทีเราอาจจะลืมตัวอาจจะหลงลืมบางสิ่งบางอย่างไปนะคะอาจจะแบบ เขาใช้คำว่าอะไรขาดสติในการใช้เงินอะไรแบบนี้ค่ะดังนั้นน่ะ พยายามระมัดระวังการใช้เงินของตัวเองด้วยนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรแบบใจร้อนวู่วามนะคะการเงินก็ให้นิ่งๆให้ระมัดระวังนิดนึงแต่ว่าถามว่ามันมีโอกาสในเรื่องของการเงินเข้ามาไหมมีนะคะแล้วก็จะได้โชคลาภด้วยเนาะแต่ก็ไม่ได้ถือว่ามากมายอะไรไม่ได้แบบแจ็คพอตแบบระเบิดตุ้มตามอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึกดีใจรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกแฮปปี้ได้นะคะในเดือนนี้ การเงินก็ไปเรื่อยๆนะคะตามสิ่งที่คุณทำเนาะมันหมายความว่าคุณทำอะไรคุณก็ได้ ผลตอบแทน ทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยอะไรแบบนี้ค่ะคือมันจะไม่เกินกว่าที่คุณได้ลงมือทำนะคะก็อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่คุณทำประจำนะคะนั่นแหละจะให้ผลตอบแทนในเรื่องของการเงินของคุณได้ดีมากเลยนะคะทีนี้เรามาดูความรักความสัมพันธ์นะคะของคนที่มีคู่ชาวธาตุน้ำในเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับขึ้นมาทำไม ว้าว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเป็นการทำนายโดยรวมเนาะซึ่งอาจจะไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ ก็ฟังไว้เฉยๆนะคะเป็นบันเทิงเป็นแบบ ไม่ต้องซีเรียสจริงจังมากมายนะคะคนมีคู่ในเดือนนี้นะคะคุณอาจจะมีประเด็นในเรื่องของ มือที่3นะคะเข้ามาหรือว่ามีเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจก่อนหน้านี้คุณอาจจะลังเลไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คุณรับรู้มาหรือว่าสิ่งที่คุณสงสัยระแวงนั้นเป็นจริงหรือเปล่านะคะเดือนนี้คุณจะได้เห็นเนาะจะมีเหตุการณ์ที่จะแสดงให้คุณเห็นนะคะถึงความลับในความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างที่จะเปิดเผยออกมานะคะในกรณีของคู่ที่มีความสัมพันธ์แบบ toxic เนาะแต่ว่าถ้าในกรณีของคนที่คุณรู้สึกว่าก็รักกันดีอยู่แล้วนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังในคนรักของคุณนะคะอาจจะเป็นเรื่องที่ทัศนคติไม่ตรงกันพูดจาไม่ถนอมน้ำใจกันหรือว่าการแบบ สนใจอย่างอื่นมากเกินไปนะคะก็เลยทำให้มีความนอยมีความผิดหวังมีความเสียใจนะคะในเดือนนี้เนาะ แต่ว่าไพ่เตือนมาว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะคะที่จะเกิดขึ้นนะให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อความรู้สึกของตัวเองเชื่อศักยภาพของตัวเองนะคะถ้าคุณรักตัวเองมากพอนะไม่ว่าใครจะทำอะไรกับคุณอย่างไรก็ตามนะคะก็ไม่มีผลกับชีวิตของคุณเนาะ ทีนี้เรามาดูคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ The Wheel of the Year King of Swords Four of Cups The Lover นะคะ สำหรับคนที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะในเดือนนี้นะอาจจะมี เขาเรียกอะไรอะสิ้นสุดการรอคอยนะคะสิ้นสุดการรอคอยที่คุณอาจจะรอให้มันชัดเจนมากขึ้นนะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะออกมาในรูปแบบที่เป็น เรื่องดีหรือเรื่องร้ายนะคะเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะมันเป็นสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วก็ตั้งใจที่คุณแบบคิดไว้อะค่ะถ้าคุณต้องการความชัดเจนนะคะคุณจะได้ความชัดเจนนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าอยากที่จะให้มันแบบเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะคะก็เป็นไปตามอย่างที่ใจคุณปรารถนาอะไรแบบนี้ค่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่า ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะบางคนอะรอที่จะ ให้แบบ ให้ความสัมพันธ์นี้มันคืบหน้าสักทีหรือว่าถ้าไม่คืบหน้าก็ให้มันจบลงอะไรแบบนี้ค่ะก็มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณซึ่งแก้วไม่รู้ว่าตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะแต่มันมีทั้งการอยากที่จะตัดสินใจ move on ตัดสินใจให้ไปต่อเพราะว่าในความรู้สึกของคุณคืออยากยังไงก็ได้นะคะไปต่อก็ได้ไม่ไปต่อก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะซึ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี้ยไม่คุณก็คนที่คุณดิวด้วยนะคะต่างฝ่ายต่างก็ อาจจะมีตัวเลือกอย่างอื่นเพิ่มเข้ามานะคะซึ่งไม่ว่า จะใครก็ช่างนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะคุณตัดสินใจแบบไหนทิศทางความสัมพันธ์ของคุณก็จะไปแบบนั้นนะคะในเดือนนี้เนาะก็ถ้าใครที่เจอความรักดีๆนะคะก็รักษาไว้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความรักที่เป็น toxic นะคะก็ถอยออกมาได้ก็จะดีมากเลยนะคะมันจะทำให้คุณเสียเวลาเปล่าๆเนาะ ทีนี้เรามาดูความรักของคนโสดนะคะคนโสดชาวธาตุน้ำ Four of Pentacles King of Cups The Emperor ค่ะ Five of Pentacles แล้วก็ Queen of Pentacles ความรักของคนโสดนะคะ เดือนนี้เหมือนกับว่าตัวคุณเองก็คุณอาจจะเจอเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าคุณเปิดใจ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะอยากเปิดใจหรือว่าเปิดใจไปแล้วแหละ แต่มันกลับว่า ให้ผลที่แบบว่ามันเป็นอย่างนี้คือสู้ไม่มีซะเลยจะดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นความรู้สึกที่ตัวคุณเองปรารถนาความรักที่ดีแล้วก็เพอร์เฟกต์นะคะ มาตรฐานของคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ แต่แก้วมองเห็นการต้องการความเอาใจใส่ การต้องการความมั่นคง ความเป็นผู้ใหญ่ การเข้าใจกันนะคะ ถ้าคุณไม่ได้แบบนี้ก็คือคุณก็เลือกที่จะปิดกั้นตัวเองนะคะ คุณค่อนข้างเป็นคนหนักแน่นแล้วก็ให้ความสำคัญกับอนาคตของคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเปิดใจไปแล้วปรากฏว่าอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังไว้ ดังนั้นช่วงนี้มันก็เลยเป็นช่วงที่แบบคุณค่อนข้างที่จะระวังตัวนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะคะ คุณก็จะดูไปนานๆเนาะ ก็จะยังไม่ตัดสินใจ เพราะว่าสเปคของคุณก็ประมาณนั้นนะคะ อย่างที่บอกไป ถ้าไม่ได้อย่างที่ต้องการ ตัวคุณเองก็จะไม่เปิดใจให้ใครนะคะ เขาไม่ได้บอกว่าจะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันขึ้นพลังงานของตัวคุณเองนะคะ ค่อนข้างที่จะระวังในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ ก็เอาไว้เมื่อเวลาที่คุณพร้อมแล้วกันนะคะ เพราะว่ามองเห็นว่าตอนนี้คุณโฟกัสให้กับความมั่นคงของชีวิตของคุณนะ คุณค่อนข้างที่จะนิ่งมากขึ้น ใจเย็นมากขึ้น มีความอดทนนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สายโสดของเรา ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู บทสรุปกันหน่อย The Moon Ten of Cups The Death ขึ้นมานะคะ Justice แล้วก็ The World ค่ะ ในเดือนนี้นะคะ อย่างที่บอกไปเนาะ อะไรก็ตามที่เป็นปัญหาและอุปสรรคในการใช้ชีวิตของคุณก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ว่าจะเล็กหรือน้อยนะคะ มันจะสามารถจบลงได้นะคะ คุณจะสามารถไปต่อได้ โดยเฉพาะในเรื่องของสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจนะคะ การยืนอยู่ ท่ามกลางแบบความกดดัน การโดนกดดัน การรู้สึกอึดอัดใจจากสถานการณ์รอบข้างโดยเฉพาะกับผู้คนนะคะ มันจะจบลงนะคะ แล้วหลังจากนั้นน่ะ คุณจะได้ เห็นในสิ่งที่ คนอื่นแสดงต่อคุณนะคะ เป็นความจริง เป็นสิ่งที่ เป็นเขาเรียกอะไรธาตุแท้ของคนนะคะ คุณจะได้เห็นเนาะว่าใครจริงใจหรือไม่จริงใจกับคุณนะ ในเรื่องสถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานคนรอบข้างหรือว่าใครใดๆก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่า ในเรื่องของ นอกจากในเรื่องของความสัมพันธ์พวกนี้นะคะ มันจะมีในเรื่องของการใช้เขาเรียกอะไรอ่ะ การทำงานที่อาจจะมีปัญหาและอุปสรรค ก่อนหน้านี้ค่ะ ขออภัยนะคะพอดีไก่ขันเสียงดังมากไม่ว่าดิฉันจะอัดคลิปตอนไหนนะคะคุณไก่พวกนี้มันก็จะเสียงดังตลอดเวลา ขอบ่นหน่อยขอบ่นหน่อย คือเมื่อกี้พูดถึงไหนอ๋อในเรื่องของการทำงานนะคะที่อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคนะเดือนนี้มันจะคลี่คลายลงแล้วก็คุณจะได้รับผลตอบรับในแบบที่เขาเรียกอะไรคะยุติธรรมแล้วก็แฟร์กับสิ่งที่คุณเหนื่อยลงทุนลงแรงทำมานะคะก่อนหน้านี้มีอุปสรรคปัญหามากมายเพียงใดนะคะผลที่ได้ก็คือมากมายคือแบบ balance กันได้เลยนะคะคือก็อย่างที่บอกค่ะอย่างที่เป็นเจ้าAce of Cup นะคะคุณจะพึงพอใจในผลตอบรับที่คุณได้นะคะมีความพอใจเป็นอย่างมากนะคะมีความสุขเนาะ ในเดือนพฤษภาคมนะคะใจของคุณจะค่อนข้าง เขาเรียกอะไรอะใจนิ่งแล้วก็มีความสุขรู้สึกเหมือนคนที่ มีความสุขอยู่ตลอดเวลาค่ะใจชื้นรู้สึกชุ่มฉ่ำในหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำอะไรก็รู้สึกดีไปหมดนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างมีเสน่ห์ด้วยนะคะไม่ว่าจะไปติดต่อพูดคุยกับใครนะคะ ไม่ใช่เรื่องงานก็ได้นะแม้กระทั่งแบบว่าการพูดคุยของคุณอ่ะจะมีเสน่ห์นะคะต่อให้จะมีคนอิจฉาคุณหรือว่าคนไม่ชอบในสิ่งที่คุณเป็นก็ตามนะคะนั่นก็คือส่วนน้อยเนาะแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณได้แสดงศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่อ่ะเดือนนี้คุณจะสามารถดึงดูดผู้คนหรือว่าดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้ดีมากเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณลงมือทำเนาะทีนี้นะคะเรามาดูคำแนะนำจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในเดือนพฤษภาคมนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะแนะนำอะไรกับชาวธาตุน้ำเนาะ เป็นการทำนายโดยรวมนะคะดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ว้าว ว้าว โอ้ โอเค ชาวธาตุน้ำนะคะเดือนนี้คุณมีพลังของการปกป้องคุ้มครองสูงมากเลยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองคุณคอย support คอยสนับสนุนคุณอยู่ตลอดเวลานะคะเป็นเดือนที่ได้รับการเมตตาเอ็นดูนะคะทั้งจากคนรอบข้างแล้วก็จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สปิริตของคุณนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยนะคุณต้องลงมือทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องนะคะสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวคุณแล้วก็คอย support สร้างพลังบวกให้กับตัวคุณนะสิ่งที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณถึงจะสามารถแสดงพลังได้อย่างมีศักยภาพนะคะการที่ ทำอะไรที่ชัดเจนตรงไปตรงมานะคะซื่อสัตย์แล้วก็มีความมั่นคง ต่อความรู้สึกของตัวเองนะคะชัดเจนเนาะเดือนนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญมากนะคะอย่าลังเลอย่าเป็นคนที่ รักพี่เสียดายน้องหรือว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะคะ จะทำอะไรก็แบบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่บนสติแล้วก็ความมีเหตุผลความรอบคอบด้วยนะคะคือการแสดงพลังความกล้าในตัวคุณแสดงพลังด้านดีของคุณขึ้นมาอย่างที่เป็น Magician ในช่วง10ใบแรกอะค่ะเขาก็จะมาแบบ เขาเรียกอะไร จะมาช่วยอธิบายในส่วนนี้นะคะนั่นก็คือการทำอะไรด้วยสติปัญญาการลงมือทำการไม่ลังเลนะคะแล้วก็ทำอะไรที่ชัดเจนเนาะสิ่งสำคัญก็คือความถูกต้องนะคะความถูกต้องความแฟร์ความยุติธรรมนะคะคือคนเราอ่ะต้องการความยุติธรรมต้องการได้สิ่งที่คู่ควรกับตัวเองนะคะคนอื่นก็เช่นกันดังนั้นเราอยากให้คนอื่นปฏิบัติกับเรายังไงเราก็ปฏิบัติกับคนอื่นแบบนั้นนะคะให้แต่สิ่งดีๆเนาะแล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาแล้วก็ สปิริตของคุณนะคะคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคุณอยู่เสมอนะในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะน่าเอ็นดูนะคะน่าเอ็นดูมากๆเลยเนาะชาวธาตุน้ำโอเคค่ะจบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าถูกใจเนาะเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ